ทุกสิ่งอย่างดูแล้วเอามาแกะถุงนี้คืออะไร สิบบาทปีสี่สองค่ะทุกคน อ่ะ มาดูกันต่อ อันนี้เขาใส่ตลับมาดีจังเลย โอ้แต่เขาดำน่าจะน่าจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ใส่ตลับแต่เหรียญดำนะคะ สิบบาทปีสี่สองมีมาหนึ่งสองสาม สามน่าจะสิบเหรียญนะคะ สิบบาทปีสี่สองนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทค่ะ สิบบาทปีสี่สอง อ๋อ นี่เขาใส่ตลับให้เฉยเขาไม่ได้ล้างหรอกค่ะ นะคะ เขาไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ล้างหรอก ไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างหรอกค่ะ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดิมๆค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญละยี่สิบบาทนะคะ เหรียญเดิมๆ เหรียญผ่านใช้ค่ะ เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนนะคะป้านาถพูดอยู่ประจำอะนะคะ ยังใช้ได้อยู่ยังพูดได้อยู่ เหรียญสิบบาทสตังค์ทอน รับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศนะคะ เจอพศนี้นะคะ สองห้าสี่สอง ขายได้ค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ